ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสามหรือจะเป็นบุรุษกลับชาติมาเกิด น้องรองในอดีตไม่เพียงเป็นภาระของครอบครัวยังเป็นตัวถ่วงสำหรับการแต่งงานของนางด้วย ส่วนน้องรองในเวลานี้ก็ทำให้นางไม่มีอะไรดีสักอย่างเด็กคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นดาวอัปมงคลของนาง ภายใต้เสียงสนทนาและเสียงหัวเราะอาหารเย็นก็ถูกเตรียมจนเสร็จหมดแล้วตอนอาหารทุกจานถูกยกขึ้นโต๊ะเจ้าหนูน้อยก็เข้าไปสูดดมกลิ่นอันหอมหวนหนึ่งครั้งจากนั้นก็กล่าวด้วยใบหน้าเคลิบเคลิ้มว่าอาหารเยอะแยะไปหมดตอนปีใหม่ยังไม่มีอาหารดีๆเยอะเช่นนี้เลย ถูกต้องนางหวงมองอาหารเลิศที่วางเรียงเต็มโต๊ะหมูตุ๋นน้ำแดงปลากระรอกทอดราดซอสเปรี้ยวหวานไก่ป่าตุ๋นเห็ดเนื้อกวางจือหรานมีอาหารจำนวนมากที่อย่าว่าแต่ไม่เคยกินเลยเพราะแม้แต่ได้ยินชื่อยังไม่เคยมาก่อนด้วยซ้ำเมื่อก่อนตอนที่สามียังอยู่เวลาฉลองเทศกาลจะมีเพียงเนื้อหนึ่งชั่งแค่นั้นคนในครอบครัวก็รู้สึกพอใจมากแล้วท่านพี่ท่านเห็นหรือไม่ ครอบครัวของเราอยู่ดีมีสุขไม่ต้องเป็นห่วงหรอก นี่คือเทศกาลแรกที่ข้าได้ฉลองหลังตื่นขึ้นมาหลินเว่ยเว่ยยกสุราองุ่นที่หมักเองขึ้นมากิจการผลไม้อบแห้งและเนื้อแผ่นของพวกเรากำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆห้องแถวที่ท่าเรือก็ใกล้จะปรับปรุงเสร็จแล้วชีวิตของพวกเราจะดีขึ้นและในภายภาคหน้าจะดียิ่งกว่าเดิม เพื่อปัจจุบันเพื่ออนาคตพวกเรามาร่วมดื่มฉลองด้วยกัน ทุกคนยกจอกสุราขึ้นพร้อมกัน ส่วนจอกในมือของเจ้าหนูน้อยเป็นน้ำผลไม้คั้นสดที่หลินเว่ยเว่ยทำให้ต่อจากนั้นเสียงของเขาก็ดังขึ้นว่าหมดจอก นางเฟิงยกจอกสุราองุ่นอันหวานฉ่ำขึ้นมาพลางกล่าวพร้อมรอยยิ้มจอกนี้ข้าขอดื่มเพื่อให้เกียรติต่อเสี่ยวเว่ย เมื่อสามเดือนก่อนหานเอ๋อโดนทำร้ายปางตายงานปักของข้าถูกปฏิเสธแถมข้ายังไม่มีความสามารถด้านอื่นขณะมองว่าเราสองแม่ลูกต้องอ้าปากกินลมตะวันตกเฉียงเหนือเพื่อประทังชีวิต ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็หัวเราะขึ้นมาแล้วกล่าวว่าน้าเฟิงท่านพูดผิดแล้วเดือนห้าจะมีลมตะวันตกเฉียงเหนือได้อย่างไร จริงสิถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวเว่ยชักชวนข้ามาทำผลไม้อบแห้งด้วยกันแม้แต่ลมตะวันตกเฉียงเหนือพวกเราก็คงไร้ชีวิตอยู่ทันได้สัมผัสมันเสี่ยวเว่ยยังทำอาหารอร่อยให้พวกเรากินทุกวันดูสิร่างกายของข้ากับหานเอ๋อดูดีขึ้นตั้งเยอะล้วนเป็นผลงานของเสี่ยวเว่ยทั้งสิ้น ต่อจากนั้นนางเฟิงก็ก้มหน้ามองนางหวงแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าถ้อยคำหยอกล้อเมื่อครู่ข้าไม่ได้คิดจะล้อเล่นเลยนะข้าอยากให้นางมาเป็นลูกสาวของบ้านข้าจริง พี่รองเป็นคนบ้านเราใครก็อย่าคิดจะแย่งทันใดนั้นเจ้าหนูน้อยก็รีบวางตะเกียบแล้วเข้าไปกอดแขนพี่สาวคนรองไว้ทันทีเพราะกลัวว่าจะถูกคนอื่นแย่งไป นางเฟิงยิ้มอ่อนจากนั้นก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาให้เด็กน้อยพี่สะใภ้ดูแลบุตรไม่ใช่เรื่องง่ายแม้หานเอ๋อใจสู้ด้านการเรียนไม่ต้องให้ข้ากังวลแต่นิสัยเขาในเวลานั้นข้ากังวลว่าเขาจะยิ่งโดดเดี่ยวและทะนงในศักดิ์ศรีมากกว่าเดิม ยามต้องเผชิญกับปัญหาเขาจะพ่ายแพ้ได้ง่ายโชคดีที่เสี่ยวไว้ช่วยขัดเกลานิสัยของเขาตอนนี้จึงทำให้ข้าวางใจได้มาก คิ้วของเจียงโม่หานกระตุกสองสามครั้งการที่นิสัยของเขาเปลี่ยนไปเป็นเพราะเขาย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่และได้เห็นสิ่งต่างๆจนกระจ่างแล้วมิใช่หรือเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเด็กตัวเหม็นได้อย่างไร ชีวิตดีๆของพวกเราล้วนเป็นเสี่ยวเว่ยมอบให้ ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็รีบลุกขึ้นยืนพร้อมถือจอกสุราไว้ในมือทั้งสองข้าง นางกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกน้าเฟิงอย่าพูดเช่นนี้เลยชีวิตที่ดีของท่านเป็นสิ่งที่ท่านไขว่คว้าด้วยมือตนเองแถมยังทำให้ข้าได้สุขสบายตามไปด้วยถ้าไม่มีฝีมือการทำผลไม้อบแห้งของท่านผลไม้บนภูเขาก็คงต้องปล่อยให้เป็นอาหารนกต่อไป เสี่ยวเว่ยเจ้าเลิกผลักความดีความชอบมาให้ข้าเถิดตัวเจ้าก็รู้ดีแก่ใจเจ้าทำแยมผลไม้เป็นอบขนมอร่อยได้แล้วผลไม้แห้งง่ายๆเจ้าจะทำไม่เป็นหรือไม่ต้องพูดแล้วทุกอย่างมากเกินกว่าจะกล่าวออกมาได้นางเฟิงดื่มสุราในจอกอย่างอารมณ์ดีพลางเอ่ยปากชมว่าสุราดีรสชาติกลมกล่อมกว่าสุราบรรณาการชั้นดีจากทางตะวันตกเสียอีก ว้าวน้าเฟิงเคยดื่มสุราองุ่นที่เป็นเครื่องบรรณาการจากทางตะวันตกด้วยหรือหลินเว่ยเว่ยทำหน้าตกใจ แต่นางเฟิงโบกมือแล้วกล่าวว่าไหนเลยชาวบ้านอย่างพวกเราจะมีวาสนาได้ดื่มสุราบรรณาการแค่ได้มองอยู่ไกลๆหรือได้กลิ่นก็ถือว่าดีมากแล้วนี่เป็นวิธีชมว่าเจ้าหมักสุราองุ่นได้มีรสชาติดีมากต่างหาก แค่สุราองุ่นธรรมดารอให้สุราองุ่นไม่กี่ไหนในห้องใต้ดินหมักเสร็จเมื่อใดข้ารับรองได้เลยว่ารสชาติจะดีกว่านี้หลินเว่ยเว่ยดื่มสุราในจอกนี่เป็นแค่สุราที่มีกลิ่นองุ่นเท่านั้นหากเทียบกับไวน์ของแท้แล้วยังห่างชั้นอีกมากโข นางเฟิงหัวเราะ ในเมื่อหลินเว่ยเว่ยไม่อยากรับชื่อเสียงนางก็ไม่คิดที่จะกล่าวต่อเช่นนั้นข้าจะรอดื่มสุราองุ่นในห้องใต้ดินของเจ้าอ๋อใช่แล้วสุราองุ่นนี้เจ้าคิดจะหมักขายเองหรือจะขายสูตรออกไป หลินเว่ยเว่ยคลี่ยิ้มไม่รีบรอให้ข้ารู้วิธีเก็บรักษาสุราองุ่นในระยะยาวแล้วค่อยเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกที ตอนนี้บ้านเราก็ไม่ได้ขาดเงิน นางหวงพยักหน้าแค่นี้ร่างกายของบุตรีก็เหนื่อยล้าพอแล้วนางไม่อยากให้บุตรสาวต้องมาเดินซ้ำรอยตนบุตรสาวคนรองทำงานยุ่งทุกวันเงินที่หามาก็ใช้ไม่หมดไม่สิ้นพอลองคำนวณแล้วตอนนี้เงินที่อยู่ในมือก็น่าจะพอให้บุตรชายคนโตใช้ไปจนถึงการสอบครั้งหน้าเลยทีเดียว เจียงโม่หานลองดื่มสุราองุ่นในจอกบ้างวิธีการหมักสุราองุ่นนี้เหมือนสุราหมักที่แพร่หลายจากทางตะวันตกมาถึงที่ราบตอนนกลางในอีกสามสิบปีข้างหน้าโดยตระกูลหนิงงอใช้สุราองุ่นชั้นดีเบิกทางจนกลายเป็นมหาเศรษฐีของเมืองหลวงหรือว่าเด็กตัวแสบจะเป็นคนตระกูลหนิงไม่ถูกสีแวดวงการค้าของตระกูลหนิงไม่เคยมีสตรีเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าหลินเว่ยเว่ยจะเป็นบุรุษกลับชาติมาเกิด แต่นั่นก็ยิ่งไม่ถูกต้องเข้าไปใหญ่บุรุษห่างไกลห้องครัวแล้วจะมีฝีมือการทำอาหารดีถึงเพียงนี้ได้อย่างไรไหนจะขนมแปลกๆเหล่านั้นอีกที่มาของเด็กคนนี้ทำให้รู้สึกสับสนจนยากจะแยกแยะได้ แต่ไม่ว่านางจะมีที่มาอย่างไรมองจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วนางไม่มีทางส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อตระกูลเจียงและอนาคตของเขารอดูต่อไปก็แล้วกันระหว่างอยู่ข้างเขาแล้วนางก็ไม่มีทางเล่นลูกไม้อันใดได้แน่ ขณะมองทั้งสองครอบครัวเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างมีความสุขร่วมกันเจียงโม่หานก็เริ่มเหม่อลอยเวลานี้ของชาติที่แล้วเขากำลังฝืนร่างกายอย่างหนักหลังทำพิธีศพให้มารดาเสร็จแล้วตัวเขาก็ติดอยู่ในวังวนของโรคเรื้อรังโดดเดี่ยวไร้สหายคอยเคียงข้างส่วนตระกูลหลินที่อยู่บ้านข้างๆก็เพิ่งมีงานศพไปหลินจือเหยียนออกจากสำนักศึกษาและสามคนพี่น้องก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับชีวิตที่วุ่นวายต่อไป ท่ามกลางเมฆหมอกของมื้ออาหารจากตัวเขาและฉากการสนทนาพร้อมรอยยิ้มเคล้าเสียงหัวเราะจากคนอื่นมองแล้วช่างไม่เสมือนจริงเอาเสียนสรุปว่าสิ่งที่เกิดในชาติที่แล้วเป็นเพียงความฝันหรือตอนนี้ต่างหากที่เป็นความฝัน ทันใดนั้นเขาก็เห็นหลินเว่ยเว่ยตีศีรษะของตนแล้วเริ่มคีบอาหารทุกจานมาแยกเป็นจานเล็กๆจากนั้นก็ตักน้ำแกงอีกถ้วยแล้วหยิบขนมไหว้พระจันทร์อีกสองสามชิ้นพร้อมยกออกไปข้างนอก เจียงโม่หานยืนขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขาแอบเดินตามหลังนางไปเงียบๆส่วนหลินเว่ยเว่ยก็ผลักประตูบ้านข้างๆออกแล้วเดินเข้าไปในห้องที่หลีชิงพักอยู่ หลีชิงกำลังนั่งพิงอยู่ที่หัวเตียงเขากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงไร้เรี่ยวแรงถ้าไม่รู้มาก่อนข้าคงคิดว่าเจ้ามีความแค้นต่อข้าคิดว่าหากข้าตายจะเป็นเรื่องง่ายเกินไปเลยจงใจช่วยออกมาจากฝูงหมาป่าเพื่อทรมานให้ข้าอดตาย ขอโทษวันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ข้าจึงตั้งใจทำอาหารฉลองในเทศกาลอย่างเดียวพอทำงานก็ลืมเจ้าเสียสนิทเจ้าคงหิวมากกระมังมาดื่มน้ำแกงก่อนเถิดหลินเว่ยเว่ยวางถ้วยน้ำแกงและอาหารต่างๆบนโต๊ะแต่ในขณะที่จะหยิบอาหารมาให้อีกฝ่ายเพิ่มข้าวถ้วยหนึ่งก็ถูกยื่นมาที่ข้างมือของนางแล้ว หลินเว่ยเว่ยมองบัณฑิตหนุ่มด้วยดวงตาโค้งมนทันใดนั้นมุมปากของนางก็ยกยิ้มหวานหยด แต่ในขณะเดียวกันสายตาของหลีชิงกลับจ้องมาที่ร่างของนางราวกับว่าเขาเห็นใครบางคนซ้อนทับอยู่บนร่างของนาง